สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องรีวิวนะคะ กับเต็นท์รถมือสอง ยี่สิบเก้า Automobile พระรามเก้านะคะ เดี๋ยววันนี้ทางเรานะคะจะมาแนะนำรถกระบะเกียร์ออโต้สี่ประตูกับเจ้าคันนี้เลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เป็น Toyota Hilux Vigo Champ นะคะ เครื่อง สามจุดศูนย์ หรือเครื่อง สามพัน นั่นเองนะคะ ตัว G Prerunner เกียร์ออโต้นะคะ ขับสะดวกสบายด้วยสีสันสวยสดงดงามแบบนี้นะคะ เดี๋ยวน้องวิวนะคะจะพาไปชมเจ้าตัวรถคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูเจ้าหน้ารถของเจ้าคันนี้กันเลยดีกว่านะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับดวงไฟที่ส่องสว่างนะคะ และก็มาพร้อมกับไฟคู่หน้าตัดหมอกนะคะ แล้วก็สำหรับตัวระบายอากาศเนี่ยจะออกแบบที่แบบว่าพิเศษขึ้นนะคะ จะมีรูระบายเนี่ยเพิ่มขึ้นระบายความร้อนได้ดีเลยทีเดียวนะคะลูกค้า แล้วก็โลโก้นะคะ Toyota เป็นโครเมียมเนาะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างของตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับด้านข้างตัวรถนะอ่าเดี๋ยววิวแนะนำนิดนึง เจ้ากระบะคันนี้นะคะ เราเปลี่ยนยางใหม่ให้เลย ลูกค้าสามารถเอาไปใช้งานได้อีกนานหลายปีนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะสำหรับ ตัวกระจกมองข้างเนี่ยค่ะจะเป็นระบบพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มาพร้อมด้วยกับไฟเลี้ยวที่ติดข้างกระจกเลย แล้วก็จะมาถัดมาเป็นโลโก้นะคะ Hilux สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี ตัวนี้นะคะจะเป็น วี เอ็น Turbo เลยค่ะลูกค้าถัดมาอีกทีอ่าสวยๆเลยสำหรับลำนี้นะคะ เป็นสี่ประตูที่สวยๆนะคะ และวิวจะบอกอีกอย่างหนึ่งเจ้าตัวนี้ตัวท็อปเลยนะคะ ตัวรุ่นล่าสุดเป็นรุ่นเดียวนะคะ ที่เป็นรุ่น ห้าสิบ ปีของเขานะคะ ในปี ผลิต สองพันสิบสอง นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวท้ายกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับด้านท้ายนะคะรถนะคะ ถือว่าออกแบบมาตรงตามรุ่นกับของ Toyota เลย จะเป็นดีไซน์ที่แบบว่าเออ เสมอกันเนาะด้านหลัง มือจับก็จะเป็นโครเมียมนะ พร้อมกับไฟเบรกหรือว่าไฟท้ายดวงที่สามเพิ่มเข้ามาให้นะคะ นอกจากนั้นเรายังมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ ด้านหลังก็จะเป็นโลโก้เนาะ Toyota Hilux นะคะ จะเป็นตัว G ตรงเฉพาะรุ่นของเขาแล้วก็เป็น Vigo Champ เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในห้องโดยสารของรถคันนี้เลยดีกว่านะคะสำหรับภายในห้องโดยสารคันนี้เนี่ยจะออกโทนดำจะดูสปอร์ตหน่อยๆนะคะ และก็ส่วนอาเบาะ ไม่ว่าจะเป็นคนขับคนนั่งหรือว่าด้านหลังเนี่ย ก็จะออกเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นสีดำสวยมากเลย แล้วก็เป็นสี่ประตูนะ สะดวกสบายในการขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังเนาะแล้วก็ส่วนมาดูด้านหน้าคอนโซลนะคะลูกค้า สำหรับ รถตัวนี้เนี่ยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เพราะว่าเป็นตัวท็อปเลยนะคะ รุ่น ห้าสิบ ปี ปุ่มบนพวงมาลัยเนี่ยก็คือสามารถปรับ ได้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นอาจอทัชสกรีนนะคะ ลูกค้าสะดวกสบายในการเดินทางนะคะ แล้วก็สำหรับเครื่องเสียงอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถฟัง วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ หรือว่า ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อะไรต่างๆ บลูทูธบลูทูธอะไรได้หมดนะคะ แล้วก็ส่วนเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้เนาะขับสะดวกสบาย เครื่อง สามพัน เหยียบไปมันๆเลยนะคะ ก็ส่วนอาโดยรวมแล้วนะคะสำหรับภายในรถคันนี้ถือว่าสะดวกสบายนะคะ ระบบพับกระจกมองข้างนี่ก็เป็นไฟฟ้าหรือว่ากระจกอะไรต่างๆเนี่ยรอบคันเป็นระบบไฟฟ้าทุกอย่างสะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาแนะนำเลยตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในสวยสมดุลกันทุกทุกส่วนเลยนะคะวิวแนะนำเลยค่ะ อ่าในส่วนสำหรับตัวห้องเครื่องยนต์นะคะ เจ้าตัวนี้จะเป็นเครื่องระบบเดิมๆนะคะ เรารับประกันเลยว่ารถของทางเราเนี่ยไม่มีชนหนักตัดต่อไฟไหม้และน้ำท่วมเรารับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับตัวห้องเครื่องเนี่ยจะเป็นคันเดิมๆน็อตยังไม่มีขยับนะคะ ตัวเครื่องก็จะเป็น อาร์ ดี โฟร์ ดี แล้วก็ตัวนี้จะเป็น วี เอ็น Turbo แล้วนะคะ เหมาะสำหรับขับใช้งานทั่วไปหรือว่าเดินทางไกลได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้ากระบะตัวนี้นะคะ เดี๋ยววิวทวนรุ่นอีกทีนะคะ กับเจ้า Toyota Hilux Vigo Champ นะคะ เครื่อง สามจุดศูนย์ ตัว G Prerunner นะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ สี่ ประตูเกียร์ออโต้พี่เครื่อง สามพัน สวยสุดๆ และตรงรุ่นตรงปกนะคะสำหรับ ห้าสิบ ปีนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาหรือว่าสนใจรถยนต์มือสองคุณภาพเกรด A ให้นึกถึงเราเลย ยี่สิบเก้า Automobile พระราม เก้า นะคะ เดี๋ยวเราพูดโปรโมชั่นดีกว่าสำหรับตอนนี้นะคะ ออกรถโปรโมชั่นของเราฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นภาษีพรบค่าจัดค่าโอนค่าประกันภัยนะคะ ลูกค้าเพียงแค่ไปเติมน้ำมันและจ่ายค่างวดเท่านั้นเอง แล้วก็ช่องทางการติดต่อหลักของเราเลยนะคะสำหรับ Facebook นะคะ เพจหลักของเราเลย รถยนต์มือสอง ยี่สิบเก้า Automobile พระราม เก้า หรือว่าจะเป็นทางช่อง ไลน์ Official นะคะ หรือว่าทาง TikTok ทาง YouTube ของเราก็มี หรือว่าจะโทรมาเลยนะคะที่ ศูนย์ เก้า หก เก้า หก หนึ่ง หก เก้า หก สอง นะคะ เรายินดีรับใช้ลูกค้าทุกกรณีทุกเคสเราช่วยดัน ให้ลูกค้าได้รับรถแน่นอนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเรา ยี่สิบเก้า Automobile กันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ